สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผม NOT นะ วันนี้ก็อยู่ในป่าฝั่ง ชายแดนเหมือนเดิมนะทุกคนก็ได้มาขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ ขึ้นมากับเพื่อนแดงนะทุกคน แต่ตอนนี้ก็แยกย้ายกันไปแบบ ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอถ่ายชมวิวอะไรพวกนี้นะทุกคน ผมลงมาก็ผมกำลังจะไปหาลุงขาวทุกคนลุงขาวที่ผมเคยช่วยทำกระต๊อบ เมื่อ รอบที่แล้วนะทุกคน นั่นแหละแต่ทำกระต๊อบยังไม่เสร็จดีก็ผมก็ต้องรีบกลับบ้านไปนะเพราะว่าผมก็ขึ้นมาข้างบนนี้ก็นานแล้วนะทุกคน ขึ้นไปแล้วกลับลงไปได้วันสองวันก็พา เพื่อนแดงขึ้นมาเลยนะทุกคนก็ ตอนนี้ก็ แยกทางกันไปถ่ายแบบบรรยากาศในป่านะทุกคนฝั่งนี้ ฝั่งชายฝั่งพม่าทุกคนฝั่งบรรยากาศก็จะดีแบบเย็นมากอะตอนนี้ก็ เราก็ต้อง ผมก็จะเดินทางไปนะส่วนแดงก็เดินไปทางหนึ่งนะทุกคน แดงนี่ก็ ก่อนจะขึ้นก็ ไม่สบายนะแต่ตอนนี้ก็หายดีแล้วนะทุกคนหายดีผมก็เลยแบบพาแดงขึ้นมาเพราะว่าแดงก็อยากมาด้วยนะ แดงเขาอยากมาต้องนานนะฝั่งนี้แต่แดงก็ยังไม่มีโอกาสนะ ตอนนั้นก็จะมาก็ไข้ขึ้นก่อนนะทุกคนแต่ตอนนี้ก็หายดีก็ถือว่าพาขึ้นมาเลยทีเดียวนะทุกคนโอเคแต่เราก็จะเริ่มเดินทางไปหาลุงเขาเลยนะทุกคนไม่รู้ว่าลุงเขาจะอยู่กับต๊อบหรือเปล่านะ ก็ เตรียมอะไรพวกนี้มาด้วยก็น่าจะต้องเอาไปให้ลุงด้วยนะทุกคน อุ้ยแต่ผมลืมเอาเสื้อมานะทุกคน ไม่รู้ว่าจะเจอลุงอีกหรือเปล่า เอ้ยไม่รู้ว่า เสื้อลุงเนี่ย จะยังดีอยู่หรือเปล่านะทุกคนแต่โอ้เสียดายจริงๆที่ลืมเอาเสื้อมาทุกคน โอเคเดี๋ยวเราก็จะเริ่มเดินทางกันเลยนะก่อนจะชมคลิปนี้ก็ฝากไว้หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมโอเคเราก็เริ่มเดินทางกันเลยครับ ก็เราก็ได้มาถึงที่น้ำตกแล้วนะทุกคน นี่น้ำตกนี่ ก็น้ำตกนี้ก็มันมีสายที่ใหญ่กว่านี้อีกนะทุกคน เราจะลองขึ้นไปดูตรงต้นน้ำตกหน่อยนะว่ามันอะไรบ้าง อุ้ยทุกคนเจอลูกกระท้อนป่านะแต่ก็ลูกมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคนดู ลูกกระท้อนป่าเนี่ยมันไม่เหมือนกระท้อนที่แถวบ้านเรานะทุกคนกระท้อนป่าเนี่ยก็มันจะหวานๆกว่า บางต้นเนี่ยลูกเล็กอะส่วนมากจะหวานนะทุกคน แต่ลูกใหญ่เนี่ยส่วนมากก็เปรี้ยวมากเลยนะ เพราะคนที่อยู่ฝั่งนี้ก็ส่วนมากเขาจะหากินแต่ลูกเล็กนะทุกคนเพราะลูกเล็กเนี่ยจะเป็นลูกที่หวานมาก นี่ก็น้ำตกอันนี้น้ำตกนี้ไม่ใช่อันนี้สายเล็กนะทุกคนมันไม่ค่อยมีแบบ ปลาตัวใหญ่นะทุกคน สายนี้ก็มันไม่ค่อยมีปลาตัวใหญ่ก็ได้แต่อันนั้นนะทุกคนมันมีแต่ปลาตัวเล็กๆนะทุกคนปลาบนเขานะทุกคน ปลาพวงอะไรพวกนี้ก็ พอมีอยู่นะตัวแต่ตัวมันไม่ใหญ่มาก นี่น้ำตกนะทุกคน นี่ทุกคนน้ำตก แล้วก็นี่ทุกคนน้ำตกเนี่ย สายเล็กนะทุกคน ถ้าทุกคนเจอสายใหญ่ทุกคนจะว้าวกว่านี้นะทุกคน นี่บรรยากาศ โอเคครับทุกคน เราก็เดินทางกันไปต่อเลยดีกว่า นี่ทุกคนไม้ล้มมานะก็ ช่วงนี้ก็มีไม้ล้มหน่อยนะทุกคน เพราะช่วงหน้าฝนเนี่ยลมมันแรงนะทุกคน ก็ทำห้างอะไรบนต้นไม้นี่ก็ลำบากนะทุกคน แล้วจริงๆอ่ะมันมีอยู่เผ่าคนป่าจริงๆเลยนะทุกคน มีอยู่เผ่าหนึ่งนะทุกคนที่คอยที่ล่าสัตว์กินในป่านะทุกคน มันมีเผ่าคนป่าอยู่เผ่าหนึ่งนะทุกคน ผมเจอนะ แต่ผมไม่มีโอกาสได้ถ่ายคลิปนะ เพราะว่าเจอปั๊บเจอปุ๊บก็ ไอคนป่าคนนั้นก็วิ่งหนีเลยนะทุกคน ผมก็ แต่ก็ผมด้วยแหละมั้ง ผมก็ พอเวลาไม่ถ่ายคลิปก็มักจะเจอทุกคนแบบโผล่มาใกล้ๆแต่พอเวลา ถือกล้องปุ๊บนะ ผมก็หาอะไรไม่เจอเลยทุกคน พอเวลาเปิดกล้องปุ๊บก็ไม่เจอเลยสักรอบ นี่ทุกคนตก แต่คนป่าคนนั้นก็ ผมเจอมาหลายรอบละ นี่ทุกคน น้ำตกนี่ก็จะ เย็นๆหน่อยนะดู โอ้ทุกคน ไปกันต่อ ไม่รู้ว่าแดงไปฝั่งนู้นน่าจะเจออะไรมั่งนะทุกคน แต่ก็เดินกันไม่ห่างกันมากนะทุกคน ก็แดงก็เดินไป ไม่ไกลมากก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ ผมก็จะเลาะน้ำไปเลยแล้วกัน จะได้แบบไม่ต้องห่างน้ำมากจะได้กินน้ำก็หิวน้ำก็กินน้ำได้เลยทีเดียวนะทุกคน ตอนเดินนี่ก็ต้องระวังขานะทุกคน ก็อันดับแรกก็ต้องดูตรงทางที่เราเดินก่อนเลย อาจจะมีงูอะไรพวกนี้ก็ได้นะทุกคน เพราะว่าในป่าดิบชื้นเนี่ย เราไม่รู้ว่า งูมันอยู่ตรงไหนนะ ก็อย่างที่ผมบอก เฮ้ยนั้นพงไม้อะไรไม่รู้ทุกคน เราขึ้นไปดูกันก่อนดีกว่า เจอพงไม้อะไรสักอย่างนะทุกคน โอ้ยคนไปอยู่ได้เลยนะ ดูทุกคน คนเขาไปอยู่ได้เลยนะ แบบเป็นที่นอนได้เลยอะ เฮ้ยพงไม้อะไรวะ ผมว่าน่าจะมีสัตว์อาศัยอยู่นะตอนเนี้ยตอนกลางคืนอ่ะอาจจะมีตัวอะไรมานอนนะทุกคน เพราะพงไม้นี่ก็ ทำเล่นไปต้นมันยังไม่ตายทุกคนแต่ข้างล่างมันกวงหมดแล้วนะ แต่ต้นมันยังไม่ตายนี่กวงอย่างตรงนี้ก็ยังกวงนะ แต่ข้างบนนี้ก็ต้นมันก็ยังดีนะทุกคน โอเคเราเดินทางกันต่อดีกว่า โอ้ โอ้ ทุกคน เหมือนผมจะเดินเลยมาแล้วนะ ตรงทางขึ้นของลุงนะทุกคน ที่ขึ้นไปทางที่ไร่ของลุงนะทุกคน ผมจะเดินขึ้นมานะ ขึ้นมาไกลเลยนะทุกคน ก็ต้องเดินขึ้นไปฝั่งนี้ดีกว่านะทุกคน ไม่รู้ว่าจะถูกทางหรือเปล่านะ เอ้ย อุ้ย เรามาเจอต้นนี้แล้วนะ ตอนนี้ห้ามโดนนะทุกคน อย่างที่ผมบอกไป ห้ามโดนเด็ดขาด ถ้าโดนเนี่ยเกาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เลยนะ ถ้าคนที่ไม่เคยโดน โดนแรกๆเนี่ยห้ามโดนเด็ดขาดนะทุกคน ดูมีกันเกลื่อนเลยนะ เหมือนผมจะขึ้นมาทางดงมาเลยนะ อุ้ย ทุกคน ดอกอะไรไม่รู้นะทุกคนดู ไม่แน่ใจว่าเป็นดอกอะไรนะทุกคน แต่ต้นมันสวยมากนะ ดอกมันสีดำๆนะทุกคน นี่ก็จะเป็นต้นหวายนะ ถ้าจำไม่ผิด โอ้ ดูต้นไทรทุกคนดู เดินมาอยู่ใต้ต้นไทรเลยนะ ใหญ่มากนะ แต่ก็ไม่ตายนะต้นนี้ ต้นไทรนี่คือต้นตายยากมากนะทุกคน โอ้ แดดส่องสวยมากครับตอนนี้ แผนที่ ผมว่าน่าจะเป็นทางนี้ เมื่อกี้นี้ผมว่าผมน่าจะเดินเลยมาเลยนะ ก็ชมบรรยากาศชิลจัดนะทุกคน เพลินจัดเลย เดินเลยไปสักไกลเลยนะ ก็นี่น่าจะเป็นทางนี้แล้วนะทุกคน ไม่รู้ว่าลุงทำกระต๊อบเสร็จยังนะทุกคน นี่ก็น่าจะเป็นกระท้อน กระรัด แต่มันลูกเล็กอยู่เลยนะต้นนี้ ผมว่าน่าจะใกล้ถึงแล้ว อ๋อ ใช่ เจอทางแล้วทุกคน เมื่อกี้ผมว่าผมน่าจะเดินเลยไปนะ นี่ น่าจะเดินเลย ว่าทางมันต้องขึ้นมาจากฝั่งนี้ แต่ผมเดินเลยไปนู่นเลยนะ ผมเดินขึ้นมาจากฝั่งนู้นเลย น่าจะเดินเลยไปไกลอยู่ โอเค ไปถึงนี่ก็ใกล้จะถึงแล้วนะ เฮ้ย โอ้ อยู่นี่ อยู่นี่ โอ้ แดงมาถึงก่อนผมนะทุกคน แดงมาถึงก่อนผมนะ
เจอแล้วคนป่าที่มึงบอกอะ
ใช่ปะ
เออแม่งไล่ตามกูเมื่อกี้ถือมีดด้วย มันไปขโมยมีดใครมาวะ
ไม่รู้ว่ะเฮ้ย
ฮะ
แล้วมึงเดินมาถึงนี่นานยัง
เดินมาเมื่อเช้ามึงนอนอยู่อะช่วงที่มึงนอนอยู่กูก็รีบเดินมาแต่เช้าเลยเด้อ
อ๋อ
ไอ้เนี่ยทางที่มึงบอกกูอะ
ใช่ใช่ตรงนี้แหละ
นี่ครับทุกคนแล้วอันนี้เป็นไร่ของใครนะ
ไร่ของลุงขาวนะทุกคนไม่รู้ว่าลุงอยู่ป่ะ
ลุงขาวแล้วมึงไปเจอได้ไง
ก็ลุงกูบอกว่ามีลุงคนหนึ่งเคยขออาศัยอยู่ในกลางป่าคนเดียวไง
ใช่ไหม
กูก็เลยเดินมาดูเพราะว่าลุงเขาก็ชี้ทางว่า มาทางนี้ก็เดินมาส่งๆก็
ถึง
ถึงมาเห็นเนี่ยเขากำลังทำกระต๊อบเลยก็เลยช่วยเขาไปก่อนเลย
อืม แล้ว อ๋อจากกระต๊อบนี่ก็ไกลอยู่นะ
ไกลอยู่ไกลอยู่
แล้วไอ้ที่มึงบอกคนป่ากูไม่เคยเจอเลยมันแปลกจังวะ
เอ้ยคนป่าคนนั้นนี่แบบ ตอนเวลาถ่ายคลิปอะแม่งแบบไม่เคยถ่ายทันเลยเว้ย แบบ
ใช่เหรอ
แบบพอเวลาแบบเดินแบบตัว
อ๋อทุกคนนี่โน้ตเจอแล้วแต่ไม่เคยถ่ายทันเลย
ใช่เดินแบบตัวเปล่าๆอย่างเงี้ยแบบไม่ได้ถ่ายอะไรเดินแบบชิวๆนะ
เออ เออ
ดันเจอเฉยเลยอะแบบ
อ๋อ
ถ่ายไม่เคยทันอะแบบอย่างเงี้ย
ไม่แปลกนะทุกคนแล้วมันมีเยอะไหมมันมีกันเยอะไหมที่มึงบอกกูมันมีเยอะใช่ไหม
โอ้ยก็ มันก็น่าจะมีเยอะอยู่นะแต่เจอเป็นบางทีก็เจอ3 คนอะ
อ๋อมันมาแบบมันไม่มากันเป็นกลุ่มใช่ไหม
ใช่ใช่บางทีก็เจอ2 คน3 คน
แล้วมันไม่กล้าเข้ามาในไร่ลุงข่าวหรอกมั้งมันน่าจะรู้จักลุงข่าว
มันน่าจะรู้จักลุงขาวลุงขาวก็เคยบอกอยู่ แต่ลุง
แล้วแบบ ทุกคน เมื่อกี้โอ้โหมันเอามีดไล่ฟันกู
มันละ ใช่เหรอ
เออแล้วมีดกูว่าไม่ใช่มีดของมันเองหรอกมันจะมาขโมยมีดคนอื่นมา เหนื่อยนะทุกคนเหนื่อยมาก
อืม
ระยะทางนี่ฮะทุกคนตั้งแต่กระต๊อบ
นี่
ของลุงโน้ตใช่ไหมมานี่นะ
ใช่ใช่
คือ
กูคิดว่ามึงจะหลงด้วยเมื่อกี้เนี้ย กูก็รอดูกูเดินมาด้วยกูหามองไปด้วย
เอาก็ช้ำ แบบ เมื่อกี้กูเดินลงไปข้างล่างเอง กูถ่ายเจอพอดีเลย ทีแรกเหมือนมันขุดดินผ่าอะไรสักอย่างอ่ะ
อ๋อก็น่าจะหาพวกอันนั้น
อันนี้มึงมาหาลุงข่าวใช่ไหม
ใช่ลุงเขาอยู่ป่ะไม่รู้
ไม่รู้ว่าอยู่ป่ะนะทุกคน กระต๊อบ ก็นั่นแหละ ก็รอลุงข่าวมานะแล้วก็
อืม
ถ้าไม่เจอลุงข่าวก็โน้ตเดินพักอยู่ในกระต๊อบอ่ะ
ถ้าไม่เจอลุงขาวก็ ลุงอยู่ไหนก็ไม่รู้นะตอนนี้ ก็
ก็คิดว่าผมจะมาอยู่สัก3 วันนะแล้วก็จะเดินทางกลับบ้านละ นะ
ไม่เจอลุงขาวนะแต่หมาเขาอยู่นะ
จริงๆเขาอยู่ที่นี่ประจำเลยเหรอ
ใช่ใช่แต่กระต๊อบจริงๆเขาอยู่ข้างล่างนู่นเลย
เขายังไม่มาดิ
ใช่เขารอกระต๊อบนี้เสร็จเขาก็จะน่าจะย้ายขึ้นมานี่แหละ แต่นะตอนนี้ หน้าเขาน่าจะไปตัดไอ้ใบนะที่ไว้มุงหลังคา
นะมือถือก็ต้องเอามาสำรองนะโน้ตก็เอามาสำรองนะตรงนี้
ใช่ใช่ครับผม
ไม่งั้นเนี่ย แบตหมดกลางคันนะบางทีเราก็เหงาบางทีเราจะขึ้นมาระยะทางเนี่ยเราต้องโหลดอะไรไว้นะเอาไว้ดูเล่นนะไม่งั้นเนี่ยจะเหงามาก
ใช่ครับ อืม จริงครับผม
นะเพราะว่าสัญญาณมันไม่มีแม้แต่ขีดเดียวเลยนะ เออไม่สามารถติดต่อใครได้
อยู่คนเดียวก็เหงานะทุกคนอยู่คนเดียวก็เหงาแต่ถ้ามีเพื่อนมา
อันนี้ ลุงกลับไปในหมู่บ้านแล้วเหรอ
เออลุงกลับไปหมู่บ้านหมดแล้วเขากลับไปตั้งแต่เออ
อ๋อ มึงก็อยู่คนเดียวมึงเหงาเลย
ใช่เหงาแย่เลย
ทุกคนนะอันนี้ผมนัดกับโน้ตไว้ตั้งแต่ที่โน้ตยังไม่ขึ้นมาที่นี่ละ
ใช่
ว่าวันที่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วเราต้องมาเจอกันที่นี่นะก็ผมผิดนัดไม่ได้นะเดี๋ยวมันรอผมผมก็เลยต้องมาทุกคนป่วยก็ต้องมานะ เรามาจนได้ทุกคน เดี๋ยวคิดว่าถ้ามีโอกาสอีกผมก็จะมาอีกนะทุกคนตรงนี้
ตรงนี้ก็ถือว่า ก็ฝั่งนี้ก็อากาศก็ดีนะ
ลุงขาวไม่อยู่มึงก็กลับกับต๊อบเลยนะ
ใช่กลับกระต๊อบเลยดีกว่าเพราะว่าไม่รู้ว่า ลุงเขาจะกลับมาตอนไหนก็ไปรอก็ไปนอนที่กระต๊อบลุงเลยดีกว่า
อืม อืมอืมอืม ก็จะประมาณนี้ทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกับต๊อบกันแล้วนะครับ
ครับผม ไปกลับไปดีกว่าเพื่อน เหมือนลุงขาวจะไม่อยู่
กลับที่กระต๊อบแล้ว
อืมไปฝากกระต๊อบดีกว่า
แล้ว เขากลับมาเมื่อไหร่วะกูอยากเจอเขาเหมือนกัน
ไม่รู้อ่ะก็ว่าเขาน่าจะไปตัดใบนั้นที่กูบอกนะที่มุงหลังคาแต่ไม่รู้ว่าจะกลับมาตอนไหน
ล่ะ
เพราะตอนนี้เราก็มาเช้าเขาน่าจะไปแต่เช้าแหละ
อันนั้นมันคือต้นนั่นแหละ
ตอนนี้เหรอ
เฮ้ยหอมอ่ะ หอมจัดเลย
เหมือน เหมือนเหมือนอะไรเขาเรียกว่าอะไร เหมือนอะเทยมันกินได้แบบนี้จำไม่ผิด
อะเทยหัวมันน่ะเหรอ
อ่าหัวมันกินได้แบบนี้
รากมัน อืม แต่หอมนะ
อืม ก็หอมอยู่
ใบมันอะหอม เมื่อกี้กูเจอเฉย
มันไอคนป่านะ
เออมัน แต่ว่ามันไม่กล้าเข้ามาในที่ลุงขาวนะมันรู้จักลุงเขา
ใช่ ใช่เหมือนเพราะว่าลุงข่าวเขาเนี่ยแบบ
มันกลัวหรือเปล่าวะ
เราแบบยังไงอะประวัติลุงเขาก็ แต่ก่อนเขาก็เป็นทหารนะ
อ๋อแล้วประเด็นเขาแบบ
อ่าเขาปลดมาแล้วไงเออ
มาอยู่ตรงนี้คนเดียวด้วย
ใช่ก็เหมือนกับ
พวกคนป่าเขาเจอน่าจะกลัวนะแบบ
กลัวกลัวว่าน่าจะกลัว
อาจจะโดนลุงข่าวแบบไล่กวดมาแล้วก็ว่าได้
ใช่
ลูกอะไร
ไปดีกว่า
ลูกอะไรวะเนี่ย
ไอ้ลูกนี่กินได้กินได้ลุงข่าวเคยหยิบมาให้กินอยู่แต่ต้องดูด้วยนะว่ามันดีป่ะข้างในเสียว
ฮะ เสียละ
มันมีลูกที่ดีอยู่
มีหนอนด้วย
มันเปรี้ยวๆหวานๆแต่ว่าเอาแต่อร่อยดี
ใช่ไหมแต่ต้องหาลูกที่ดีๆอ่ะ
อืม
ใช่ไหมมันเสีย
อยู่แถวเนี้ยต้น บนต้นสุกยังหมดไม่รู้นะทุกคน แต่วันนั้นลุงข่าวหยิบมาให้กินอยู่หวานอร่อยดี
ตั้งแต่กระต๊อบของลุงขาวนะครับ มากลับไปยังกระต๊อบแล้วนี่ประมาณ
โอ้ก็นานอยู่นะ
4 กิโลนะ
ใช่ใช่
ไกลครับทุกคนนี่ฮะ ระยะทางมันไกลนะ
เราต้องเดินลงกลับไปฝั่งนี้เลย
นี่ครับ ไปฝั่งนี้ตรงนี้มันมีปลาอะไรบ้างปลาสะแงะมีไหม
ป่าไอตรงนี้มันลำธารเล็กมันจะมีลำธารใหญ่อีกลำธารหนึ่ง
ปลาพวง แต่มันไกล
ไกลไงลำธารอีกทางลำธารใหญ่
คือโน้ตบอกว่าตอนไปอ่ะสบายใช่ไหมแต่ตอนกลับเราต้องขึ้นเขา
ใช่ ใช่ตอนไปนี่สบายจัดเลยพอแต่ตอนกลับนี่ เฮ้ย ได้ยินไหม ได้ยินมาสัก นะ เสียงจากไหนวะเฮ้ย
เนี่ยแหละ
ใช่คนนั้นปะ
คนเดียวกันเลยเนี่ย
ใช่ไหมใช่ไหม
เออที่กูเจอ เห็นไหม เนี่ยมันขุดหาอะไรไม่รู้ตรงดินอ่ะ
อ๋อใช่ใช่คนนี้แหละที่กูเห็นหลายรอบแล้ว
นี่ แต่มึงไม่เคยถ่ายทันเลยใช่ไหม
เหมือน คนนั้นไม่เคยถ่ายทันเลย แต่ตอนนั้นมันขุดอะไรอยู่วะตอนมึงเห็นมันขุดเฮ้ย
อีกแล้ว มันมาอีกแล้ว
มันขึ้น
มาแล้วกวนมึงนะเว้ย
วิ่ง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 